สวัสดีครับ iGo Again คอนเซ็ปต์ของการเป็น SHORTS TO GO นะครับ วันนี้เปเป้ก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่น้ำพุร้อนนะครับ ดอยสะเก็ดนะ ที่เนี่ยคือจริงๆแล้วนะเปเป้เนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่าคลิปวิดีโอตัวเก่าๆเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะ วันนี้ก็เลยมามาซ่อมนะครับ <laughs> มาถ่ายใหม่แล้วก็ถือโอกาสพาน้องนะครับที่เอ่อเคยเป็นรุ่นน้องนะครับที่อยู่ที่เอ่อสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะก็มาจากอเมริกาก็เลยพามาแช่น้ำร้อนก่อนที่จะบินกลับนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ว่าที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะ ที่แน่ๆเลยคือถ้ามาที่เนี่ยก็ต้องไปแช่น้ำร้อนนั่นแหละ แต่เราเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะว่าเขามีอะไรตรงไหนบ้าง ตามเปเป้มาเลย เราเดินมาทางจุดแรกเนี่ยเราก็จะเจอกับอ่านี่เลยทางซ้ายมือนะเดี๋ยวผมจะพาเดินมาดูก่อน จะเป็นจุดที่เขาให้นั่งแช่นะครับ นั่งแช่เท้า เดี๋ยวผมจะไปแช่จ่อมให้ดูนะ <laughs> นี่เลยครับ เห็นบรรยาไหมบรรยากาศ ก็จะมีผู้คนนะครับที่เขามานั่งแช่เท้ากันใดๆนะครับ นี่เลย แล้วก็มองไปด้านในนู่นเนาะเขาจะมีเป็นห้อง private ด้วยนะครับ จะมีเป็นห้องเล็กตรงนี้นะครับ สองห้อง แล้วก็จะเป็นห้องใหญ่ ซึ่งเนี่ยตรงนั้นที่มีคนกำลังเดินอยู่นั่นคือน้องผมเองนะที่มาจากอเมริกานะ เดี๋ยวเราจะไปใช้พื้นที่ตรงนั้นกันซึ่งเป็นห้อง private ห้องใหญ่นะครับ เออเดี๋ยวผมจะนั่งตรงไหนดี ปุ๊บ นี่ครับ จุดที่เขาให้แช่เท้านะครับ ซึ่งจะเป็นน้ำแร่น้ำร้อนนะครับ ที่มาจากธรรมชาตินะครับ ที่ดอยสะเก็ดวิธีการก็นั่งไป แล้วก็จ่อนขาลงไปแบบนี้ ร้อนมาก เดี๋ยวผมมานั่งอยู่อย่างเงี้ยมันคือมันเป็นปลายน้ำแล้วอะแต่ว่าผมอยากให้เห็นบรรยากาศทางด้านหลังผมเนาะ ก็เลยต้องมาตรงนี้ ชึบชึบร้อนเหมือนกันนะ คือเวลาแช่เนี่ยเราก็นั่งสักประมาณ อ่าสิบนาทีพอนะ <laughs> เอาแบบพอดีพอดีเลยเยอะไปเดี๋ยวมันจะร้อนจนเกินไปนะ ไปเดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศด้านในกันอีกนะว่าที่เนี่ยเขามี เอ่อที่แช่อะไรยังไงบ้างเนาะ ก็ เดินไป <laughs> ที่เห็นที่เป็นบ้านตรงเนี้ยครับที่ผมแพนกล้องไปเนี่ยจะเป็นที่นวดนะครับนวดไทย คือใครที่แบบปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะ สามารถมา มานวดได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูเห็นไหมเนี่ยเขากำลังนวดกันอยู่นะ นี่เลย ครับก็จะมีหมอนวดนะครับ คอยให้บริการอยู่ศูนย์นวดแผนไทย จุดนี้จะเป็นแผนกประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็สามารถมาซื้อ มาซื้อเอ่อค่าเข้านะคะค่าเข้าบริการ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี เรทราคา แบบนี้ นี่เลย อันนี้เลยติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็เป็นจุด Information Center เนาะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ สระว่ายน้ำนะครับเด็กๆสามารถมาเล่นได้ เดินต่อ <laughs> ทีนี้นะครับตรงจุดตรงด้านขวามือที่ผมกำลังจะเดินไปเนี่ยจะเป็น ห้องอาบน้ำแร่นะครับซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็น ห้องห้องไปนะ ห้องละร้อยบาทเท่าที่ผมจำได้หนึ่งร้อยบาทอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง นะราวๆนี้นะครับ นี่เลย ก็จะประมาณนี้แต่ผมจะ ให้ดูตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ครับ ห้องก็จะประมาณนี้ เป็นห้องๆไป มีหลายห้องอยู่น่าจะประมาณสักสิบห้องนะ อืม ความเป็นกลิ่น กลิ่นกำมะถันเนาะเพราะว่ามันเป็น แหล่งธรรมชาตินะครับ ให้ดู นะครับเป็น บ่อน้ำร้อนนะครับ อย่าได้เผลอตกลงไปเชียวเนี่ยครับเขาจะเอาไข่มาต้มอะไรกันยังไง มานี่ มีคนเขาห้อยเอาไข่มาไข่ไก่ครับ มาห้อยไว้เพื่อต้มให้มันสุก ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้อง private ของเราดีกว่า บอกว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศ ตรงด้านนู้นนะครับจะเป็นท้องนานะ สวยครับสวย
อ่าคิดดูนะอันนู้นร้อนอันนี้อีก แช่ไข่
เดินต่อไป นะครับมีคืออีกมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ตอนแรกที่ผมอยู่ตรงด้านนู้นเนาะแล้วผมก็เดินมาทางด้านนี้ ถึงแล้ว เป็นสถานที่ที่ผมจริงๆแล้วคือผมคุ้นเคยนะว่าผมมาที่นี่บ่อยนะ <laughs> นี่เลย ถึงแล้วครับ อ้าวห้องไหนอะ ไม่ใช่ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ห้องนี้ <laughs> ผิดห้องเว้ย โอเคนั้นแสดงว่าเราได้ห้องใหม่ ห้องที่เราไม่เคยมา ไม่เคยใช้ไม่ใช่ไม่เคยมาเคยมาแต่ไม่เคยใช้ห้องนี้ปกติใช้ห้องเมื่อกี้นี้ที่พาเด็กเข้าไปนะ นี่เป็นห้องนี้ ร้อนมาก นี่เลย อ่านี่ <laughs> แฟนเปเป้กับ น้องกำลัง ถ่ายรูปกันอยู่ <laughs> นี่เลย ก็มีบ่อเล็กแล้วก็บ่อใหญ่นะครับ ให้ดู ใช่เซ hello hello <laughs> อันนี้เหมือนกับอารมณ์แบบเก็บตัว Miss Universe <laughs> หรือว่า Miss Grand ใดๆนะครับ อ่า ดูวิวนะ ดูวิว วิวสวยนะครับตรงนี้ อ่า คือจริงๆ คือถ้ามาแบบหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวอ่ะ แต่คือตอนนี้ก็คืออากาศเย็นนะ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนมากไง <laughs> มันก็เลยแบบ อืมประมาณนี้นะ ที่แน่คือเดี๋ยวเราเปิด เปิดอีกบ่อหนึ่งตรงนี้นะ บ่อเล็กเนี่ย ใช่ไหม งานทีนี้เรามาดูวิธีการแช่นะครับ อ่า ก็จะบอกทุกครั้งเนาะ นี่ครับ how to use ONSEN นะครับ วิธีแช่น้ำพุร้อนนะครับ ก็หนึ่งเลยคือเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนาะ <laughs> เออ ก็ดื่มน้ำสองแก้วนะครับ เพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิในร่างกายให้ให้พร้อมนะ แล้วก็ไปล้างตัวนะครับ ล้างตัวก็ไปล้างตรงบริเวณนี้เขาจะมีเป็นเป็นตุ่มนะครับ ให้อาบน้ำ สวยงาม แล้วก็จากนั้นให้แช่น้ำร้อนนะครับ ยี่สิบ นาทีนะ เออ soak in hot pool for twenty minutes นะครับ แล้วก็อาบน้ำเย็นนะครับ สลับกันนะ soak in cold pool for three minutes สามนาที จากนั้นก็ทำข้อสี่กับข้อห้าก็คือแช่น้ำร้อนอาบน้ำเย็นสลับกันนะครับ ไม่เกินสามรอบ ทำไมถึงต้องไม่เกินสามรอบนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยคือถ้าเราแช่นานจนเกินไปนะ โดยเฉพาะยิ่งคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบหมุนเวียนของกระแสโลหิตนะ เช่นแบบคนที่แบบว่าเป็นความดันสูง เป็นโรคหัวใจนะครับ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการแช่น้ำร้อนนะ อย่าแช่นานจนเกินไป อาจจะสโตรกได้หรือว่าอันตรายครับ อืมเอาครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเปเป้จะเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าน้อยชิ้นนะครับ แล้วก็จะลงไปใช้บริการ <laughs> ไปแช่น้ำร้อนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแปลงร่างก่อน ก่อนอื่นก็ต้องถอดสิ่งของที่เป็นเครื่องประดับใดๆครับ พวกเครื่องเงินนะครับ แนะนำเลยว่าให้ถอดออกให้หมด เพราะไม่เช่นนั้นนะนะ อาจจะดำแล้วก็เออมันอาจจะเสียของได้นะครับ ต้องระมัดระวังให้มากๆนะ ถอดออกให้หมดครับ ไม่ต้องใส่เลยสักชิ้นเดียวนะ ตุ้มหูใส่ได้เพราะเราคงไม่เอาหน้าไปจุ่มกับน้ำร้อนอยู่แล้วนะ <laughs> ไปอ่ะ ตอนนี้เปเป้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เป็นชุดว่ายน้ำนะครับ อันนี้เป็นของ Need Sport นะครับ ก็เคยเอ่อเอามา tie-in ไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะ วันนี้หยิบเอามา tie-in ใหม่อีกรอบนึงนะครับ อายพุงเพราะว่าช่วงนี้ตุ้ย <laughs> ตุ้ยตุ้ย เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะครับ อาบน้ำเย็นนะครับ อย่างเขาบอกอาบน้ำเย็นนะครับสักสามนาทีแล้วก็ค่อยลงไปแช่ เพื่อให้ร่างกายมันปรับอุณหภูมินะไป
ครับและสำหรับน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะครับก็จะมีหลากหลายแพ็กเกจเลยนะครับอย่างห้องที่ผมมาใช้บริการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครับเราสามารถกันมาเป็นหมู่คณะนะครับหมู่คณะในที่นี้ก็คือจะห้าคนสิบคนก็คือสามารถเข้ามาแช่รวมกันได้แบบสนุกสนานไปเลยนะก็เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะครับที่แบบอยู่กันหลายๆคนนะหรือว่าจะมาแบบว่ากลุ่มเพื่อนๆนะครับยกกันมาแบบมันเป็นหมู่คณะนี่คือสนุกสนานเลยทีเดียว
อ่ะ ตอนนี้ผมก็ไปล้างตัวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปแช่น้ำร้อนกันนะ ตอนนี้มีเสียง <laughs> background นะครับ เป็น background vocal นะ <laughs> คอยให้เสียงวู้วู้เพราะว่าน้ำมันเย็นมากๆนะ เออ เอาจริงๆแล้ว
ขึ้นนี้ได้นะพี่เต้เนาะ
เออ อ่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะ ผมล้างตัวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลงไปแช่ในบ่อใหญ่นี่นะ ก็ตอนนี้เรามาเก็บตัวนะครับ Miss Universe นะ <laughs> ปี สองพันสี่สิบ <laughs> เดินหน้าไปถึงอนาคตนะครับ นี่เลยนะน้องชัยกำลังมัดมัดมอยผมอยู่ <laughs> เขาเรียกมอย
เห็นอยู่ได้ปะเห็นเห็นใช่ไหมครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปแช่น้ำร้อนที่บ่อใหญ่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโดดมาที่บ่อเล็กตรงด้านนี้นะครับบ่อเล็กอ่า ใส่แว่นด้วย คือบรรยากาศแบบว่า ดีสุดๆ อันนี้ อ่า
ดีมาก
ทีนี้สำหรับเส้นทางนะครับการมาน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดผมจะบอกเลยว่ามาไม่ยากครับแค่ขับออกมาจากตรงแยกศาลเด็กนะทางเส้นซูเปอร์ไฮเวย์ใช่ไหมยึดเส้นทางเดียวกับที่จะไปเอ่อไปเชียงรายนะครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะจนไปถึงที่ปักหมุดเอาไว้คือขับรถประมาณสักสามสิบนาทีคือถึงแล้วนะมาไม่ยากเลยครับผมพอแช่น้ำร้อนตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถวิ่งต่อไปที่แม่กำปองก็ได้ด้วยนะเพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่ติดต่อกันนะครับแล้วสามารถไปเล่นแบบกิจกรรม extreme ก็ได้นะมันจะมีแบบพวกแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเรียกไม่เป็นผมจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าแถวๆนั้นเนี่ยจุดทางผ่านเนี่ยจะเป็นจุดที่เขาแบบไปเล่นโหนสลิงไอ้พวกเอ่อพวกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรพวกเคเบิลใช่ไหมเออพวกเคเบิลแบบที่เขาโหนกันไปอะไรเงี้ยครับเออก็เป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะอืม มา เมื่อกี้เราแช่น้ำอ่าหมายถึงว่าแช่น้ำร้อนก็คือแช่ประมาณสักเอ่อเกือบเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะแต่ว่าจริงๆไม่ถึงหรอกคือเอาแค่แบบประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปอาบน้ำเย็นกันนะขออนุญาตใส่แว่นดำนะเพราะว่าเขิน
พี่เป็นต้องใส่แว่นตลอดเลยเหรอ ต้องใส่แว่นตาตลอดเหรอ
แล้วแต่
กิมมิค
ไม่ได้ดูสปอร์ตเป็นแบบแว่น
อ่า เผื่อเผื่อแว่นตา มันต้องอากาศหนาวๆเลยเนาะ
ใช่
ไปเปิดน้ำ
จะบอกว่าน้ำโคตรเย็นเลยนะ <laughs> แล้วตอนนี้คือแบบว่า สั่น <laughs> สั่นมากๆเลยแต่ก็คือถือว่าเนี่ยเป็นการแบบว่าสลับกันเนาะก็คือแช่น้ำร้อนนะครับมาอาบน้ำเย็นนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันปรับสภาพนะครับแล้วก็เหมือนกับแบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรครับคือถ้าเกิดคุณหรือว่าคนปกติทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดแช่น้ำร้อนอย่างเดียวเลยแล้วก็แช่นานจนมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ อ่าไหลเวียนของเลือดนะครับในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นคือก็ทำตามเขาว่าเนาะเขามีเทคนิคกันเอาไว้แล้วนะว่าควรจะต้องแช่ยังไงครับอาบน้ำเย็นอย่างไรนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราลงไปแช่น้ำร้อนกันต่ออีกสักสิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวผมก็ขึ้นมาอาบน้ำเย็นอีกรอบแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็พอแล้วล่ะ <laughs> ที่แน่ๆคือตอนนี้เรามี อาคันตุกะ <laughs> มาจาก Miss ยู เอส เอ นะครับก็คือน้องชัยนะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องชัยกันหน่อยว่าทริปนี้นะที่มาเชียงใหม่มาเจอกับพี่เปเป้เป็นอย่างไรบ้างนะอ่ะอ่ะฮัลโหล <laughs> เป็นไงบ้างชัยนี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกก็ได้ทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้ทำ
อืม เออตอนอยู่อเมริกาเคยชอบอ่าเคยแบบไปแช่
ก็
ONSEN ไหมเคยไหม
ไม่มี เหมือนไม่มี ONSEN นะไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็มีแค่อ่ะจากุชี่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบมาจาก
ไม่มีเหรอ เออ อืม
natural อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีแต่ว่าที่นั่นมันไม่ได้แบบว่า popular หรืออะไรเงี้ยเนาะมันอาจจะไม่ได้แบบ
อาจจะอาจจะมีในแบบในใน national park อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้มันเป็น
อืม เออ
public ขนาดนั้น
ปิดน้ำ
เพราะว่าถ้าเป็น public ถ้าเป็นเปิดปุ๊บมันจะคนเข้าไปเยอะแล้วมันจะไปทำลาย
ปิดน้ำ เข้าใจไหม เสียงค่ะเอออะไรนะเอาใหม่
อ๋อไม่ได้ยิน
อืมอ่ะเอาใหม่
ก็คิดว่าน่าจะมีอยู่แต่ว่าเขาคงอาจจะยังไม่เปิดให้มันเป็น Public เท่าไหร่เพราะว่ามันถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่คงความ
อื ม อืม
ความเป็นไอเนี่ย
ความอ่าธรรมชาติเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เออแล้วอย่างที่เราจะคุ้นเคยกับ ONSEN คือที่ไหนที่ญี่ปุ่นเนาะ
ที่ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นนี่คือแบบว่าจะแช่กันแบบคือถ้าอย่างเยอรมันเราก็ต้องนึกถึงเบียร์ใช่ไหมถ้าเป็นญี่ปุ่นก็เราจะนึกถึงการแช่
เป็นเรื่องเป็นราว ค่ะ ออนเซ็น
ONSEN ปลาดิบอะไรอย่างนี้เนาะเออ
อือฮึ แล้วไทยแลนด์ล่ะคะ
ไทยแลนด์ก็ น้ำตก ช้างน้อย
กับข้าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นจริงๆนะที่นู่นอ่ะถ้าพูดถึงอาหารอ่าประเทศไทยอ่ะทุกคนต้องนึกถึงอาหาร
เออ อ่า
number one คืออาหารค่ะ
อาหาร อืม กะเพรากะเพราไก่
อ่าผัดไทยอ่าข้าวเหนียวมะม่วง
ผัดไทย เออข้าวเหนียวมะม่วงนี่
ที่สุด
เนาะแล้วก็น้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยนะ
ที่ที่สุดแล้วก็น้ำมะพร้าวใช่
เออแบบว่าเวลาเจอชาวต่างชาติเขาจะถามหาว่า
ค่ะ อือฮึ
เอ้ยปกติ you ซื้อ rate ไหนคนไทยอะไรเงี้ยเขาชอบมาถามอยู่นะ
ใช่ใช่ เมื่อคืนก็เยอะมากเลยนะที่ที่ในที่ใน
เออ ใช่ไหม
market นะ
เออเขาก็จะแบบเนาะวางขายแบบ
อืม ใช่
สำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะเลยนะ
ก็สนุกดี
อืมแล้วสำหรับที่เนี้ยอะน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดเต็มสิบใช้ให้สักเท่าไหร่ดีอะ
ค่ะ เต็มสิบหรออยากให้เขาอยากให้เขาปรับปรุงเรื่อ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 งตรงเนี้ย
อืมอืม เรื่องไหน
backdrop ตรงข้างในตรงเนี้ยใช่
backdrop อ่า backdrop ก็คือตรงไอ้ตรงรั้วเนี่ยนะใช่ไหมหรือว่าอะไร
ใช่เออฮะ
รั้วเนี่ยเหรอ
มันควรจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
privacy กว่านี้เหรอหรือไง
เปิดไปเลย
คือให้มัน คือให้มันเป็นเปิดไปเลยก็ได้หรือว่าทำให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออเออ ให้มันดูแบบ
หรือว่าเขาอาจจะเป็นทำให้เป็น piece of art ตรงนี้เหรอมันก็เลย
ประมาณนั้นคิดคิดว่าใช่ใช่
อ๋อเหรอ เอออาจจะเป็น
เออ so don't change <laughs> we we just change our mind okay
แล้ว ก็อืม
อืม
ทางก็มาสะดวกแล้วก็
เอเอไปนั่งนู้น
ทางมาสะดวกแล้วก็
เดี๋ยวนะทางมาสะดวกดีใช่ไหม
แต่ว่าไม่มี audience
อืม
ขอหักคะแนนไม่มี audience
ไม่มีท่านผู้ชมอาจจะเป็นช่วงเนี้ยก็อาจจะมาแต่เช้าแล้ว
ใช่ เออ maybe
เออเพราะว่าอ่า คือเมื่อกี้ชัยถามหา audience ก็คือชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวอะไรใดๆเนาะแต่ว่าตอนก่อนจะเข้ามาเปเป้ไปเดิน
อือหือ
survey มาแล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่นะเขาบอกเขามากันแต่เช้าคือจะมีกลุ่มที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งอ่ะเขาจะมากัน
อืม ดังนั้นถ้าใครจะมาตามก็ต้องมาตั้งแต่ไก่โฮเลยค่ะ
ตอนเช้าเลย แต่เช้า ใช่คือเจ็ดโมงแปดโมงคือล้างตู้มารอ
ตื่นขึ้นมา
<laughs> ไม่ใช่
ลืมตาขึ้นมาแรงเออแล้วก็มาเลยใช่
ล้างหน้าล้างตาเออแล้วก็มารอแปรงฟันมาให้สะอาดสะอาด
ใครอยากล้างน้ำอาบ ล้างตรงล้างตู้อาบน้ำอาบท่าก็มาก็ได้เพราะว่ายังไงก็ต้องอาบน้ำก่อนลงอยู่ดี
อืม <laughs> ใช่ใช่
งั้นล้างตู้ก็ไม่เสียหายค่ะ
อ่าเนาะก็ประมาณแต่นี้แล้วก็เทคนิคอะไรต่างๆก็คือบอกไปแล้วเนาะการแช่น้ำร้อนมันต้องสลับกับน้ำเย็นเนาะ
ใช่
ใช่เป็นความดันป่ะ
เป็นค่ะ
อ่าเป็นถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยต้องระวัง
ความดันขั้นสุดค่ะ
ขั้นสุดดันดันหรือถูกดันก็ไม่รู้
นั่นจนสุด
อาจจะถูกดัน <laughs> ดันเข้าไป
พูดเล่นไม่มีค่ะเป็นเป็นผู้โชคดีที่
<laughs> อืม
เออหรือว่าเออเป็นผู้โชคดีที่ยังยังไม่ได้ค่ะ
อย่างใด อ่า ยังไม่ได้เนาะก็ทริปนี้สนุกมากกับการที่ได้เจอกับชัยเนาะอีกครั้งหนึ่งเนาะคือจริงๆเราเราก็เจอกัน ไม่ใช่ว่าทุกปีเนาะก็ถ้ามีโอกาสแบบเวลาชัยกลับมาที่บ้านที่ไทยเนี่ย
อือหือ ตามโอกาส
ถ้าได้ขึ้นมาเชียงใหม่เราก็จะได้มาเจอเจอกันแบบนี้เนาะ
ตามวาระ ค่ะ
ก็นี่แหละคือบรรยากาศของน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะจริงๆอ่ะเราจะไปที่นี่กันนะโป่งกวาว
อือหือ
แต่ว่ามันไกลไปเพราะเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยชัยจะต้องบินแล้วเดี๋ยวจะ
ต้องกลับต้องบินกลับบ้าน
เดินทางจนเหนื่อยเกินไปเราก็เลยเอาเอาดอยสะเก็ดนี่แหละนะก็ได้บรรยากาศเหมือนกันก็เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปไปหลายช็อตเลยเมื่อกี้ก็
อือหือ
มาไปดูได้ใน insert นะในวิดีโอนะ insert ไว้เพียบเลยนะไปดูกันเนาะก็ฝากไว้สำหรับบรรยากาศของน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับช่วงหน้าหนาวแบบนี้มาแช่น้ำร้อนคือ
ดี
ดี
มาช่วงเนี้ยดีเพราะว่ามันไม่
อ่า นั่นแหละ
มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ Imagine เหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็นช่วง summer อะจะเป็นยังไง
ใช่ไหมล่ะ อืม ใดๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วย แล้วก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครนะที่เพิ่งมาเจอช่องนี้ของ iGo Again กับคอนเซ็ปต์ของความเป็น SHORTS to GO ตอนนี้อยู่ในน้ำนะ <laughs> ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่นะครับ ก็นะกดติดตามไว้กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับ จะพานุ่งสั้นพาไปเที่ยวที่ไหนอีกจะเล่าอะไรให้ฟังติดตามกันเอาไว้ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย พุ่งเหลา